สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ็ดสิ่งอุปกรณ์ทำสวนนะครับที่ควรมีติดบ้านเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับที่เจ็ดก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามันคืออะไร และนี่คือเครื่องเล็มพุ่มไม้ไร้สายนะครับแบบใช้แบตเตอรี่นะครับ โอ้โหนี่เป็นเลื่อยแบบนี้เลยนะฮะ แนะนำเลยครับว่าประหยัดเวลาทุ่นแรงทุ่นเวลาไปได้เยอะเลยนะครับ อันดับที่หกนะครับคือหัวสปริงเกอร์นะครับห้าหัวในหนึ่งเดียวนะครับผมเราสามารถที่จะปรับได้นะครับให้มันเป็นหัวต่างๆออกด้านข้างออกกระจายวงกว้างนะครับออกครึ่งวงกลมออกแบบสามร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าว่ามันใช้งานง่ายขนาดไหนนะครับ ว้า ออกด้านข้างแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ออกได้แค่มีหัวสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็เสียบต่อเข้ากับสายยางที่เรามีนะครับแล้วก็เปิดเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ค่อยมาเลื่อนเอาทีหลัง แล้วก็อันดับห้านะครับผมกรรไกรเลื่อยนะครับตัดกิ่งไม้ที่แบบว่าเป็นต้นไม้แบบสูงๆนะฮะนี่แบบนี้ครับผมเป็นเซตของเขาแบบนี้เลยนะฮะ มีกระบองไซอิ๋วให้ด้วยกระบองนี้สามารถที่จะยืดออกไปได้ อืมโอ้โหยืดยาวเสร็จแล้วก็ล็อกด้วยตัวเองได้เลยนะครับ เขาจะมีใบเลื่อยมาให้หนึ่งใบนะครับเป็นแบบนี้นะฮะผมแล้วก็จะมีตัวมีดที่เป็นตัวตัดกิ่งแบบกระตุกกระตุกนะครับให้มาอีกหนึ่งใบนะครับในชุดนะครับเดี๋ยวเราประกอบและใช้งานเลยดีกว่าครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่มีต้นไม้แบบสูงๆแบบนี้ มันต้องมีอันนี้มันต้องมีประกอบเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะดึงเพื่อที่จะตัดกิ่งได้อ่าแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นทำหน้าที่เหมือนตัวกรรไกรตัดกิ่งนะครับแล้วก็มีสายยาวๆออกมาแบบนี้ บ้านไหนมีต้นไม้แบบสูงๆนี้สบายเลยครับได้ทั้งเลื่อยได้ทั้งตัดแต่งกิ่ง สุดยอด <coughs> ไม่รอช้าครับมาถึงอันดับที่สี่ครับผมกรรไกรตัดหญ้าของ TOTAL นะครับบางรุ่นบางยี่ห้อนะมันไม่สามารถที่จะปรับได้ว่าโอเคมันถ่างแล้วมันห่างแล้วตัวนี้เราสามารถที่จะปรับได้นะฮะแล้วก็ดูนี่ครับตัวใบเลื่อยของเขานะครับใบตัดของเขาจะมีความหยัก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 แบบนี้ด้วยนะครับทำให้เวลาเราตัดกิ่งไม้หรือตัดหญ้านะครับมันไม่ดิ้นหลุดออกไปนะครับมาลองกันเลยดีกว่า หญ้าที่ติดพื้นอย่างนี้ฮะ สามารถตัดได้สบายๆครับหรือจะไปแต่งกิ่งแบบข้างบนก็ได้ ไอ้ต้นนี้มันจะตายอยู่แล้วเนี่ยเราต้องตัดให้มันแตกออกมาใหม่ หรือว่าตัดแล้วมันจะตายเลยวะ กรรไกรตัดกิ่ง TOTAL ครับอันดับสี่ครับถือว่าติดบ้านไว้อุ่นใจแน่นอนอันดับที่สามนะครับผมของที่ต้องมีติดบ้านไว้ครับผมมีพลั่วนะครับแล้วก็จอบกับครากนะครับที่มันเป็นแบบ size mini อันดับแรกเดี๋ยวผมจะลองใช้ครากนะครับในการ นี่เห็นไหม เห็นไหม เขี่ยเศษใบไม้เศษอะไรพวกนี้นะครับพรวนดินให้กับต้นไม้ หรือว่าจะใช้จอบนะฮะในการที่จะขุดเบาๆ ทำหลุม และส่วนตัวนี้นะครับเราจะตักย้ายต้นไม้นะฮะสามารถที่จะกดลงไป แบบนี้งัดมันขึ้นมา ป๊าบนี่ ไปขุดอะไรเนี่ยต้นอะไรเนี่ย นี่ต้นอะไร นี่ นี่แล้วเราก็จะย้ายไปปลูกที่ใหม่ได้เลย ไม่รอช้าครับเรามาถึงอันดับที่สองกันแล้วนะครับอย่างรวดเร็วนะฮะอันนี้คือกรรไกรตัดกิ่งไม้ของ TOTAL นะครับแล้วกรรไกรตัดกิ่งเนี่ยมันจะเสียบ่อยมากก็คือตอนที่ด้ามจับกับไอตัวใบอ่ะมันหักออกจากกันแต่ของ TOTAL นะครับผมเห็นไหมครับมีจุดยึดนะครับถึงสี่จุดด้วยกันนะครับแล้วที่สำคัญนะครับตัวด้ามจับนะครับเป็นโลหะยาวมาตลอดทั้งแท่งเลยนะฮะแล้วก็ตัวมือจับเนี่ยเป็นแบบเป็นยางซิลิโคนนะครับนิ่มๆนะครับมีตัว safety lock อย่างดีว้าวดูดิโคตรแข็งแรงเลยนะครับนี่การใช้งานนะครับกรรไกรตัดกิ่งนะครับกิ่งเล็กตัดได้ สบายๆแล้วคมมากทำให้รอยตัดของเราเนี่ยมันแบบคมกริบเลยนะครับทำให้ต้นไม้มันไม่ช้ำนะครับกิ่งใหญ่ๆ ตัดได้เอาแบบ โคตรใหญ่ โหแม่งแทบจะเข้าไม่ได้แล้วอะ ก็ยังตัดได้ตัดแต่งดอกไม้กิ่งไม้ใบไม้เล็กๆน้อยๆนี่ครับผมกรรไกรตัดกิ่ง TOTAL ครับอันดับสองที่ทุกบ้านที่มีสวนควรจะต้องมีติดไว้นะครับเราไปดูอันดับหนึ่งเลยว่ามันจะเป็นอะไร และอันดับที่หนึ่งครับคือนี่เลยครับผมเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ TOTAL นะครับผม และแบตเตอรี่นะครับเราสามารถใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะครับของแบต TOTAL นะครับก็จะมีตัว สอง แอมป์ สี่ แอมป์ ถ้าอยากใช้นานนะครับก็ใช้ตัว สี่ แอมป์ ตัวก้อนใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสนามเล็กๆนะครับ สอง แอมป์ ก็เพียงพอแล้วนะครับใช้กับสว่านใช้กับอุปกรณ์ไร้สายทั้งหมดเลยนะครับกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รายการของ TOTAL นะครับสินค้า TOTAL รับประกันยาวนาน หนึ่ง ปีเต็มทุกรายการนะครับตัวนี้ผมเป็นไฟฟ้าเสียงไม่ดังไม่เกิน เก้าสิบหก เดซิเบลเสียงโคตรเงียบเดี๋ยวใครที่อยากได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้ครับเขามีช็อปเข้าไปเลือกเข้าไปเดินเข้าไปดูกันได้แบบเยอะแยะของเยอะมากเออ ที่สำคัญนะแล้วก็มีเดคาคิล่าด้วยของใช้ภายในบ้านนะครับผู้ชายเดินผู้หญิงเดินโอ้มีครบทุกอย่างตัดหญ้าต่อดีฟ่า